ช่องติ่งดารา ยินดีนำเสนอ new วิดีโอใหม่ประจำวันนี้ค่ะ
แปลกเหมือนกันนะแบบไม่เคยคิดว่า จะเป็นแบบ แนวนี้ มีความสุขดีครับ เล่าอีกทีดีกว่าหลายคนอาจไม่เคยรู้ว่า ต้นตอเป็นยังไงนะเล่าแบบ สบายๆนะ เราอ่ะผมอ่ะเมื่อผม เจอเรื่องเครียดมาเยอะนะผมก็ หลับยากผมเป็นคนหลับยากมากนะครับวันหนึ่งเรียกว่า แทบไม่ได้นอนเลยนะเสียดายมันไม่มีความมันไม่มี เสียงเพื่อนๆทะลุออกมาได้นะ มันคงจะดีมากเลย ผมเล่าให้ฟังนะ หลายคนที่ไม่ได้รู้มาก่อนว่าเริ่มยังไงนะ ตอนผมนอนไม่หลับอะแล้วผมก็ ไถดู TikTok ใช่ไหม แล้วก็แบบเจอ กามินเขาไลฟ์อยู่ตอนนั้น แล้วผมก็แบบตกใจจริงๆนะเพราะว่าผมเป็นคนนอนไม่หลับแต่ผมพักตาผมอะตอน เที่ยงคืนตีหนึ่งตีสองผมลืมตามาแล้วก็กดดูเฮ้ยคนนี้เขายังไลฟ์อยู่เลยนะเขายังไลฟ์อยู่เราก็แบบว่าแบบ แล้วตาเขาเนี่ยยังสดใสอยู่ตลอดเวลานะผมก็ไม่รู้ว่าเขาทำได้ไงนะผมก็ไม่ค่อยเข้าใจอะไรหลายอย่างนะผมก็ให้พี่ที่สนิทผมอะ ลอง หาข้อมูลดูว่าแบบเอ๊ะ แบบเขาเป็นยังไงเขาแบบทำอะไรแล้วทำไมเขาต้องไลฟ์ นานขนาดนี้ ทำไมเขาถึงแบบไลฟ์นานมากอะไรเงี้ย เราก็มารู้ว่าอ๋อเขามีเหตุผลบางอย่างก็ ปกติแบบเราก็จะไม่รู้นะว่ามันจริงหรือไม่จริงอะไรเงี้ยแต่พอเราดูแล้วแบบเราเห็นความตั้งใจที่แบบ ผมยังทำไม่ได้เลยนะการไลฟ์แบบนานมากแล้วแบบยิ้มตลอดยิ้มตลอดมอยิ้มตลอดเวลา ยิ้มตลอดเวลาแล้วแบบ เสน่ห์ มากที่สุดที่เคยเห็นมานะครับเพราะว่า ต้องยอมรับว่าหลายๆคนอาจจะปัดไถๆเห็นคนอื่นใช่ไหมแต่ว่าจะบอกให้ว่าคนอื่นเนี่ย เราไม่สามารถดูได้ นานขนาดนั้นนะ แล้วก็ คนอื่นเนี่ยไม่สามารถ เก็บคนดูให้อยู่ นานแบบนั้นได้นะครับอันนี้คือสิ่งที่แปลกมากนะครับ ผมเนี่ยเห็นว่า เขาดูตั้งใจมาก และผมว่าเขาคงจะง่วงมากแล้วเอาจริงสิ่งที่ผมเห็นตั้งแต่ครั้งแรกเนี่ยเขาแบบ เขาไม่ใช่เด็กนะครับเขาไม่ใช่เด็กเขาไม่ใช่เด็กยิ่งพอผมรู้อายุเนี่ยว่าเขาโตกว่าผมผม31นะเขาน่าจะ31 32ผมรู้สึกว่าแบบ เอ๊ะคน32แต่เขาแบบดูมีความ ธรรมชาติมากผสมอยู่ด้วยอะไรเงี้ย แต่จริงๆอะผมเชื่อว่าเขาเป็นผู้ใหญ่มากๆคนหนึ่งนะครับผมเชื่อว่าเขาเป็นคนที่โคตรเป็นผู้ใหญ่คนหนึ่งนะครับความคิดเขาเนี่ยต้องโตมากมากเพราะว่าจริงๆ31 32เนี่ย โตมากแล้วนะครับ เหมือนตัวผมเนี่ยอาจจะปัญญาอ่อนบางวันเนี่ย แต่ก็ติงต้องบางวันก็จริงๆแหละคือจริงๆอ่ะ โตโคตรๆแล้วนะครับแค่ว่าแบบว่าเราเขาหน้าเด็กด้วยเหรอนะ แล้วก็เราก็ได้เห็นแบบเขาดูเด็กๆกันอะไรเงี้ย พอรู้อายุก็ตกใจเหมือนกันนะครับว่าแบบโอ้ เขาทำยังไงวะทำไมหน้าเขาเด็กแบบนั้นอะไรเงี้ย ผมอ่ะ ก็ พูดกับ พี่ผมไว้อยู่แล้วนะว่าแบบว่า คนเนี้ยแบบเขา น่ารักมีเสน่ห์มากแล้วก็ดูตั้งใจที่ ทำงานมากๆตั้งใจที่แบบไลฟ์มากๆนะผมว่าคงโคตรเหนื่อยเลยแหละบางทีอ่ะบางทีเราก็เห็นสายตาเขาที่แบบว่า มันต้องเหนื่อยแน่นอนคนเรายิ้มขนาดแบบนั้นน่ะคือแบบ เหนื่อยแน่ๆอะไรเงี้ยผมก็ ไม่ก็คิดนะครับคิดก่อนไปแล้วว่าจะเป็นยังไงจริงๆผมแคร์คนดูผมมากๆเลยนะขอเนี่ยปิดเปียโนก่อน มีเวลาคุยกัน10 นาทีนะ6ไม่นอนกันเลยไงนะ ผมแคร์มากๆเลยนะครับจริงๆคนที่ผม จริงๆแล้วเนี่ยผมจะแค่แอบดูเขาก็ได้นะครับ ผมดูเขาตั้งแต่ อะไรนะ10คน ดู11คนดู15คนดู15คนดูเขาก็ยังยิ้มอยู่อย่างนั้นนะครับจนเช้าอะครับจนเช้าบ้านเราอะครับ
อย่าลืมกดติดตาม กด subscribe จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆนะคะ